ราชสีห์กับปลาโลมา ราชสีห์ตัวหนึ่งเดินเล่นอยู่ที่ชายหาด มันเห็นปลาโลมากำลังว่ายน้ำเล่นอย่างมีความสุข จึงตะโกนทักทายพร้อมกล่าวว่า สวัสดี เจ้าปลาโลมา ข้าว่าเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ เจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในท้องทะเล ส่วนข้าก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในป่ากว้าง เมื่อเกิดอะไรขึ้น เราจะได้ช่วยเหลือกัน ปลาโลมาจึงตอบตกลงที่จะเป็นเพื่อนกับราชสีห์ วันหนึ่ง ราชสีห์เกิดทะเลาะกับควายป่า จึงเดินมาที่ชายหาดเพื่อขอความช่วยเหลือจากปลาโลมา ทว่าปลาโลมาก็ได้แต่ลอยคอเฝ้าดูอยู่ในทะเล ราชสีห์จึงพูดด้วยความโมโหว่า เจ้าเพื่อนทรยศ ไหนสัญญาว่าเราจะช่วยเหลือกัน แล้วเหตุใดเจ้ายังคงมองดูอยู่เฉยๆเช่นนี้ ปลาโลมาจึงตอบว่า ถ้าข้าสามารถอยู่บนบกได้ ข้าก็คงจะช่วยเจ้าไปนานแล้วล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงขอความช่วยเหลือจากผู้ที่สามารถช่วยเราได้จริง